สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับกิฟเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะมา random ในถามในหัวข้อที่ว่า เดือนตุลาคมนี้นะคะ มีจะมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้บ้างนะคะ เนาะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ เรื่องราวของในเดือนตุลาคมของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีโชคมีลาภไหม การเงินจะเป็นยังไงเนาะ เราเรามาดูกันนะคะ ใครที่สนใจคิวดูดวงนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาจองคิวก่อนนะจ๊ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ Eight of Swords นะคะ King of Swords Nine of Pentacles นะคะ Eight of Cups โอเคค่ะ นะคะ คุณน่ะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมาเยอะแล้วนะคะ มีปัญหา มีอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดี ถามว่าภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเจอสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านการงานนะคะ เกี่ยวกับทางการ อ่า เกี่ยวกับทางด้านการเดินทางนะคะ ถ้าเดินทางจะได้พบสิ่งที่ดี จะมีโชคมีลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากการเดินทางก็คืออาจจะมาจากทางงานของเรา ดีลงาน เดินไป เดินทางไปดีลงาน หรือว่าจะพบรักใหม่ๆ เกี่ยวกับการเดินทาง ไม่ใช่คู่รักที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ไม่ได้เป็นการพบรักที่อยู่ในพื้นที่ แต่จะเป็นการ อ่า พบรัก เหมือนต่างจังหวัด หรือเดินทางมาเจอกัน หรือเราอยู่กับที่แต่เขาเป็นคนที่อื่นเดินทางมาหาเรานะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาเรา การงานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะคะ อ่า ไอ้ที่ทำไปเมื่อก่อนนี้อะค่ะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้มันอาจจะได้ไม่เต็มที่นะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้กลับมาเต็มที่มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะของคนที่เกิด เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ยิ่งได้มากกว่าใน ในคนที่เกิดเดือนอื่นๆนะคะ จะมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ จะมีสิ่งดีๆเดินทางมาหาคุณนะคะ มีโชคมีลาภทางด้านลาภลอยนะคะ ด้าน ด้านลาภลอยก็มี แล้วก็จะได้รับข่าวดีจากแดนไกล ได้รับข่าวดีจากแดนไกลที่นี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับ การส่งเงินฝากเงินเข้ามา หรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการขายที่ได้เงินประกันอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีเข้ามาดีมากเลยแหละสำหรับในเดือนตุลาเพราะว่า เอ่อ ที่ผ่านมาคุณก็นั่นมาเยอะแล้วล่ะ ส่วนถ้ามีปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาที่กดจุกจิกกวนใจของเรานะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเนาะ ในไพ่บอกว่า เอ่อ ที่ผ่านมาคุณเจอมาเยอะหมดแล้วนะคะ คุณรับได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เล็กน้อยไปเลยสำหรับคุณเนาะ คือคุณทิ้งทุกอย่างได้เลย ทิ้งละ ทิ้งความทุกข์อะไรก็ตามแต่ทิ้งได้เลยเนาะ มันดีค่ะ ขอให้เราน้อมรับสิ่งดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้จ้า